เอาละค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาต่อกันที่ลักษณะของภาษาพูดนะคะ ลักษณะของภาษาพูดเนี่ยระดับภาษาที่จะใช้เป็นส่วนมากเลยในในภาษาพูดนะคะ ก็คือระดับกึ่งทางการกับไม่เป็นทางการ หรือที่เรารู้จักกันในนามของภาษาปากนั่นเองนะคะ เพราะว่าในภาษาพูดเนี่ยจะเน้นความรวดเร็วสะดวกง่ายนะคะ ในการพูดคุยสื่อสาร เพราะว่าเวลาพูดเนี่ยเหมือนที่เรารู้กันอะพยายามย่อคำบ้างละอะไรบ้างละเพื่อที่จะให้สื่อสารได้รวดเร็วที่สุดนะคะ เหมือนของคนใต้เราเนี่ยจะยิ่งยิ่งย่อคำเลยเหมือนคำว่าตลาด เราก็จะเรียกกันว่าลาดใช่ไหมคะอ่านะคะเหมือนโรงพยาบาลก็จะเรียกกันโรงพยาบาลนะคะ ซึ่งมันเป็นภาษาถิ่นใต้ของเราถามว่าถ้าไปพูดกับ คนภาคอื่นเนี่ยเขาก็จะไม่เข้าใจนะคะ ซึ่งเนี่ยคือเสน่ห์ของภาษาพูดก็คืออ่าทำยังไงก็ได้ค่ะ ให้ให้คำมันสั้นกระชับนะคะ ได้ใจความโดย โดยตัดคำบางคำทิ้งไปนะคะ ฉะนั้นเนี่ยภาษาพูดเนี่ยจึงมักจะใช้ภาษากึ่งทางการกับภาษาไม่เป็นทางการนะคะสำหรับคนที่เราที่จะใช้ภาษาพูดเนี่ยโดยทั่วไปแล้วเนี่ย ก็คนที่รู้จักสนิทสนมคุ้นเคยอะค่ะ เราก็จะใช้ภาษาปากเลยนะคะ ภาษาปากไม่เป็นทางการไปเลย ถ้าเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะเป็นผู้ใหญ่อะไรขึ้นมาที่เราไม่สนิทสนมอะไรมาก เราก็จะใช้กึ่งทางการนะคะ ซึ่งภาษาพูดเนี่ยจะมีคำที่เรารู้จักคุ้นเคยกันค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะคะเริ่มจากสรรพนามบุรุษที่หนึ่งเลย แทนตัวเราเองนะคะก็จะมีคำว่าฉัน นะคะ หรืออ่าถ้าเกิดว่าเป็นแบบ หยาบขึ้นมานิดนึงนะคะก็จะมีคำหยาบแทนสรรพนามตัวเองขึ้นมานะคะ หรือว่าในบางบ้านก็อาจจะมีคำเฉพาะกลุ่มที่ใช้แทนสรรพนามนะคะอ่ะ ซึ่งคำเหล่านี้ค่ะที่เป็นภาษาปากในบางครั้งเราใช้กับคนที่เราไม่รู้จักคุ้นเคยเนี่ยไม่ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นคนรู้จักคุ้นเคยเนี่ยก็อาจจะต้องใช้ภาษาที่เป็นทางการขึ้นมาแทนนะคะ เช่นจากฉันก็อาจจะต้องเป็น ดิฉันนะคะ อ่าเหมือนแบบเธออะไรเงี้ยก็ต้องเปลี่ยนเป็นคุณอะไรประมาณนี้ค่ะเนาะมันก็จะมีระดับของคนที่เราจะพูดด้วยอะค่ะก็จะแตกต่างกันไป นะคะ อ่ะทีนี้ เมื่อกี้หนึ่งเนาะต่อไปสองค่ะอ่าและภาษาพูดนะคะวิธีการสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือภาษาพูดเนี่ยส่วนมากแล้วจะเป็นประโยคความเดียวแล้วก็ประโยคความรวมนะคะ อ่าประโยคความซ้อนไม่ค่อยมีทีนี้ประโยคความเดียวความรวมเป็นยังไงประโยคความเดียวก็คือประโยคที่มีภาคประธานหนึ่งภาคแสดงหนึ่งเนาะประโยคความเดียวนะคะประโยคความรวมเนี่ย อันนี้ความเดียวเนาะ จะมี ภาคประธานหนึ่งกับภาคแสดงอีกหนึ่งประโยคความเดียวก็มักจะเป็นประมาณนี้ถ้าประโยคความรวมอะค่ะจะมีภาคประธาน หนึ่ง มากกว่าหนึ่งคนก็ได้นะคะหรือคนเดียวเลยก็ได้ภาคแสดงก็จะมีมากกว่าหนึ่งหรือมีหนึ่งก็ได้นะคะประมาณนี้แต่ว่า มันจะมีคำเชื่อมสังเกตคือจะมีคำเชื่อมนะคะประโยคความรวมเนาะหลักสังเกตก็คือ มีคำเชื่อม นะคะ อ่า ไม่ค่อยมีประโยคความซ้อนค่ะ ถ้าเป็นประโยคความซ้อนนี่คือจะเป็นลักษณะของ อ่า ภาคประธานหนึ่ง ภาคแสดงหนึ่ง บวกกับ อ่า อนุประโยค ก็คือไม่เป็นประโยคเต็มอะค่ะ ขาดส่วนใดส่วนหนึ่งไปอาจจะเป็นแค่ภาคแสดงอย่างเดียวที่ ที่ไม่สมบูรณ์ประมาณนั้นนะคะ อ่า ลักษณะของประโยค เอ้ย ลักษณะของภาษาพูดเนี่ยมักจะเป็นประโยคความเดียวหรือประโยคความรวม ไม่อาศัยความซับซ้อน ไม่อาศัยรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะคะ อ่ะ แล้วก็มักจะมีการตัดคำย่อคำรวบคำเหมือนเมื่อกี้ที่คุณครูบอกนะคะ อ่ะ เช่นเนี่ย เนี่ยตัวอย่าง ใหญ่เปื่อยไม่งอกสอง อ่ะ หมายถึงป้าป้า เอาเตี๋ยวใหญ่เปื่อยไม่งอกสอง ก็คือหมายถึงก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ใช่ไหม เนื้อเปื่อย ไม่ใส่ถั่วงอกสองชาม อย่างเงี้ยค่ะ คือ คือเสน่ห์ของภาษาพูดเนาะ อ่า ผอ.สบายดีหรือ อย่างเงี้ยก็คือท่านผู้อำนวยการสบายดีหรือนะคะ ถ้าเกิดว่าจะเป็นเต็มๆก็คืออันเนี้ยจะเป็นภาษาเขียนเนาะ อันนี้เอาไว้เขียน อันนี้คือภาษาพูดนะคะ เหมือนที่คุณครูบอกแหละว่าเรามักจะมีการรวบคำย่อคำเพื่อความรวดเร็วนะคะ อ่ะ สี่ค่ะ ภาษาพูดค่ะ มักจะมีคำลงท้าย คำลงท้าย คำขานรับนะคะ คำเรียกขานนะ เพื่อแสดงความสุภาพหรือว่ายกย่องในกรณีที่เราใช้พูดกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือบุคคลที่เราไม่คุ้นเคยเนาะ มักจะมีคำว่าจ๋าคะขา อะไรประมาณนี้ค่ะ ที่ ที่อยู่อะครับ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่อยู่ใน ใน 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 ในคำท้าย จ๊ะจ๋าจ๋า อะไรเงี้ย จ๊ะจ๋าขาค่ะ ครับ พวกนี้นะคะ เราจะเป็นคำ คำเราเรียกว่าคำขานรับเนาะ ซึ่ง ซึ่งก็จะใช้กับบุคคลที่ มักจะใช้กับบุคคลที่ เอ่อ อาวุโสกว่า หรือคนที่เราไม่สนิทสนมคุ้นเคย คนที่เรายกย่องหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ นอกจากนี้ค่ะ มักจะมีใช้ภาษาถิ่นเหมือนที่คุณครูบอกไปตั้งแต่คาบที่แล้วละ ถ้าเจอภาษาถิ่นเมื่อไหร่เนี่ย เป็นภาษาพูดแน่นอนนะคะ เพราะว่าภาษาพูดเนี่ยเหมือนที่บอกจะใช้กันในกลุ่มบุคคลในบ้านในครอบครัว ฉะนั้นเนี่ยจึงมีภาษาถิ่นเนี่ยปะปนอยู่แน่นอนอยู่แล้วนะคะ มีการใช้ เอ่อ คำพูดที่เป็นถ้อยคำสำนวนโวหารสุภาษิตคำพังเพยพวกนี้ค่ะ ประกอบอยู่นะคะ ซึ่งถ้าหนูเจอคำพวกนี้ประกอบเวลาที่เขาพูดอ่ะ มัน มัน มันมักจะเป็นภาษาพูดนะคะ ซึ่งคำเหล่านี้มันมักจะต้องตีความแหละ มันคำว่าจับปลาสองมือ ย้อมแมวขาย วัวหายล้อมคอก อ่า นี่คือ คือลักษณะของสุภาษิตคำพังเพย แต่บางทีมันก็จะมีคำที่เป็นความหมายโดยในอะค่ะ เช่นบอกว่าช่วงนี้กำลังแย่งชิงเก้าอี้กันใหญ่เลยนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งคำว่าเก้าอี้เนี่ยมันก็จะหมายถึงตำแหน่ง อาจจะเป็น ซึ่งถ้าคาดเดาก็คือจะใช้พูดในช่วงของ เอ่อ มีการเลือกตั้งนะคะ มีการเลือกตั้งต่างๆขึ้นอะไรเงี้ย เราก็จะใช้คำที่แบบเป็นสำนวนสุภาษิตคำพังเพยนะคะ เป็นคำที่มีความหมายโดยในคำซ้ำคำซ้อนมาใช้ในการพูด เพราะว่าไทยเราเนี่ย เป็นประเทศที่เราเรียกว่าเจ้าบทเจ้ากลอนเนาะ ในอดีตอะค่ะ ในสมัยก่อนนะลูก เวลาคำพูดของของสมัยก่อนนะคะ โบราณนะนะ เขาก็จะแบบบางทีเขามีการต่อกันเป็นกลอน มีการเกี้ยวพาราสีกันเป็นกลอน เอากลอนเนี่ยมาแต่งเป็นเพลงนะคะ ฉะนั้นเนี่ย เอ่อ ก็จะพยายามสรรหาคำที่มันค่อนข้างคล้องจองนะ คำที่แบบจะต้องตีความหมายนะคะ จะต้องคิดลงไปอีกอย่างเงี้ยค่ะ มาใช้ในการพูด เพราะว่าถ้าเป็นภาษาเขียนเนี่ยเรามักจะสื่อสารกันตรงๆนะคะ อ่ะ เจ็ดเลยค่ะ ภาษาพูดนะคะ จะมีคำที่ เราเรียกว่าประโยคที่ไม่สมบูรณ์ <coughs> เช่นมีการละประธาน ละก็คือการ การเว้นเนาะ ละในหน้าที่นี้ก็มาคือ คือมาจากละเว้นอะเนาะ การละประธานก็คือการเว้นประธานไว้ <coughs> หรือเว้นกริยาเว้นกรรมก็ได้ ละไว้ในฐานที่เข้าใจคือคนฟังเขาเข้าใจอะค่ะ นะ เช่น อ่ะ ซื้ออะไรมาบ้างคะ อย่างเงี้ยค่ะ พี่ซื้อได้ครบหรือยัง อะไรเงี้ย เขาก็จะละประธาน ละคำว่าพี่เห็นไหม ในนี้ ละคำว่าพี่ก็คืออันนี้คือละประธานไว้ ซึ่งก็คือ เขาคุยกับพี่ เขาก็ไม่จำเป็นต้องเอ่ยชื่อว่าพี่ ไม่ต้องเอ่ยประธานขึ้นมาว่าพี่นะคะ แล้วก็ของ อย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะละ กรรมไว้ อ่า ละกรรมไว้ พี่ซื้อของได้ครบหรือยัง เขาไม่จำเป็นต้องพูดให้หมด เขาก็บอกว่า พี่ซื้อได้ครบหรือยัง อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเราละละไว้ได้ ใน อ่า ใน ในฐานะที่แบบเข้าใจกันและกันอยู่แล้วนะคะ อ่า พี่เนี่ยเป็นประธาน ประธานในหน้าที่นี้เนี่ย ก็คือใครนี่พี่ ก็คือวนิดาถูกไหม แต่ในหน้าที่นี้เขาใช้คำว่าพี่แทนนะคะ ซึ่งประธานนี้เขาใช้คำว่าศัพท์ คือใช้สรรพนามแทนคำ แทนชื่อนะคะ แต่ถามว่าพี่เนี่ยเป็นประธานไหมก็เป็นนะคะ อ่ะ หรืออันนี้ นะคะ ไม่ได้ซื้อของมากหรอก ได้ครบละ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ก็เป็นการละเหมือนกัน อันนี้ก็คือละไว้ ละไว้นะคะ ก็คือเป็นลักษณะของการละเว้นไว้นั่นเอง เนาะ
ใช่จ้ะมานี่มา
ต่อไปค่ะ มาพูดมาดูถึงระดับภาษาที่ใช้ในการพูดสื่อสารนะคะ การพูดในชีวิตประจำวันของเราอะค่ะ มีระดับภาษาต่างๆ ดังต่อไปนี้ลูก หนึ่งก่อนเลยลูก นี่คือภาษาที่ใช้พูดสื่อสารเนาะ หนึ่งภาษาพิธีการค่ะ พิธีการมีคำว่าพิธี ฉะนั้นภาษาพิธีการจึงเป็นภาษาที่มี พิธีรีตอง เนาะ เป็นภาษาที่มักจะมีพิธีรีตอง มักจะใช้ในงาน งานที่มีพิธีกรรม ขั้นตอนที่ชัดเจนเนาะ เช่นงานบวงสรวง งานสดุดี งานเปิดพิธีต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มักจะใช้คำที่ค่อนข้างจะประณีตบรรจงนะคะ สองค่ะภาษาทางการ ภาษาทางการเนี่ยก็คือจะ รองลงมาจากภาษาพิธีการหน่อยก็คือไม่ถึงขั้น ไม่ถึงขั้นที่แบบว่า ประณีตบรรจงซะทีเดียวนะคะจะมีความ กระทัดรัดกว่าระดับพิธีการนะคะแต่ก็ยังคงมีความสละสลวยอยู่นะคะ มักจะใช้ในงานประชุมที่มันเล็กลงมานะคะงานที่ไม่ได้มีพิธีรีตองหรือขั้นตอนที่ชัดเจนถ้าภาษาพิธีการเนี่ยเหมือนที่ครูบอกจะต้องมีงานพิธีรีตองอ่ะหรืออย่างเช่นงานแต่งอย่างเงี้ยมันก็จะมีขั้นตอนอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอย่างเงี้ยค่ะว่าจะต้องทำอะไรบ้างนะคะซึ่งเป็นงานที่ มีขั้นตอนที่ชัดเจนนะคะถ้าภาษาทางการเนี่ยบางทีเออ อ่าจะไม่ต้องประณีตบรรจงมากมายนะคะ ต่อไปค่ะ ภาษากึ่งทางการเดี๋ยวเดี๋ยวมีมีตัวอย่างภาษาลักษณะภาษาเนาะภาษากึ่งทางการค่ะคล้ายกับทางการค่ะแต่ว่าลดระดับลงมาอีกนะคะลดความเคร่งครัดในเรื่องของไวยากรณ์ถ้าเป็นทางการเนี่ยยังคงเคร่งครัดในเรื่องของไวยากรณ์ความถูกต้องของวางของการวางตำแหน่งนะประธานกริยากรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ชัดเจนอยู่แต่พอเป็นกึ่งทางการก็จะลดลงมานะคะมักจะใช้ในการอภิปรายการประชุมการบรรยายในชั้นเรียนที่ค่อนข้างจะเป็นกลุ่มย่อยๆนั่นเองต่อไปค่ะระดับที่สี่นะคะก็คือภาษาสนทนาภาษาสนทนาเนี่ยจะมี การใช้ถ้อยคำที่เป็นกันเองมากขึ้นนะคะมีระยะห่างระหว่างผู้ส่งสารและผู้รับสารเนี่ยน้อยลงเนาะก็คือค่อนข้างจะสนิทสนมกันมากขึ้นละนะคะจะใช้ภาษา ที่ใช้ในการวงสนในในวงสนทนามีคำหยาบคายได้นะ มีคำภาษาถิ่นได้นะคะมีคำเฉพาะกลุ่มได้นะคะประมาณนั้น ต่อไปห้านะคะภาษาระดับกันเองก็คือจะเหมือนที่ครูบอกเมื่อกี้แหละมีมีความเป็นส่วนตัวเพิ่มขึ้นนะคะก็คือแบบใช้คำที่แบบเอ้ยเข้าใจความหมายกันได้ง่ายขึ้นนะคะต่อไปลูกภาษาเขียนค่ะ ภาษาเขียนนะคะคือภาษาที่ใช้ในการถ่ายทอดความรู้นึกคิดโดยผ่านตัวอักษรหรือสัญลักษณ์แทนคำพูดนะคะอาจจะเป็นมาในรูปแบบของแผนภาพแผนภูมิแผนที่ ก็ได้นะคะซึ่งภาษาเขียนเนี่ยจะเป็นลายลักษณ์อักษรละนะคะจะเป็นหลักฐานที่สามารถใช้อ้างอิงได้ตรวจสอบได้นะคะซึ่งภาษาเขียนเนี่ยแตกต่างกับภาษาพูดลูกเพราะว่า โอกาสที่ จะแก้ไขคำพูดเนี่ย มันน้อยเนาะพอพูดไปแล้วอะนะอ่าแต่ภาษาเขียนเนี่ยเราแก้ได้ถูกไหมคะถ้าพิมพ์ไปแล้วเขียนไปแล้วเฮ้ยผิดเราลบได้นะคะฉะนั้นเนี่ยความแตกต่างก็จะต่างกัน จุดประสงค์ในการใช้สื่อสารก็จะต่างกันด้วยนะคะ ภาษาเขียนค่ะมีความสำคัญเนาะในฐานะของการเอาไว้บันทึกความรู้ความคิดความรู้สึก บันทึกประวัติศาสตร์อะไรต่างๆนี่ก็ผ่านภาษาเขียนหมดเลยนะคะ ซึ่งถ้าไม่มีภาษาเขียนเนี่ยเราจะไม่รู้ประวัติศาสตร์ จะไม่มีหนังสืออ่านถูกไหมลูก อ่า นะคะ จะไม่สามารถย้อนหาอดีต ต่างๆที่เขาเล่าเขาเขียนไว้ได้นะคะ ซึ่งมันค่อนข้างที่จะเป็นสิ่งที่ค่อนข้างสำคัญ เพราะว่าถ้าเป็นภาษาพูดอะค่ะ เราอาจจะรู้เรื่องของอดีตผ่านการบอกเล่าก็ได้ แต่ว่าภาษาพูดอะค่ะ มันมีการเปลี่ยนแปลงได้ เนาะ พอคนที่หนึ่งเล่า คนที่สองเล่า มันก็อาจจะเปลี่ยนและเนื้อเรื่องเปลี่ยนแล้ว คนที่สามเล่า อ้าว เปลี่ยนไปอีกนะคะ แต่ภาษาเขียนนะคะ ต้นฉบับเขียนไว้อย่างไร อ่านต้นฉบับมันก็ยังคงความหมายอยู่เหมือนเดิมเนาะ อ่ะ อ่า ลักษณะของภาษาเขียนค่ะ อ่า ภาษาเขียนนะคะ โดยทั่วไปจะมีอยู่สองลักษณะลูก หนึ่งค่ะ คือเขียนตามภาษาพูดที่พูดในชีวิตประจำวัน ซึ่งภาษาเขียนแบบนี้ค่ะ จะเหมาะสมกับการอธิบายลักษณะชีวิตความเป็นอยู่นะคะ เช่นการเขียนบันทึก เนาะ ไดอารี่ของเราอะไรเงี้ย อ่า บันทึกความรู้ก็ได้นะคะ เหมือนการ การเลคเชอร์ การย่อนะคะ หรือพวก อ่า อะไรนะ บันเทิงคดีอะ ที่เป็นเรื่องสั้น นวนิยายพวกนี้ค่ะ อ่า นะคะ ก็จะใช้ภาษาเขียนที่เขียนตามภาษาพูดในชีวิตประจำวัน เนาะ เพราะว่าเหมือนนวนิยายหรือเรื่องสั้นหรืออะไรเงี้ยค่ะ มันจะมีบทพูดถูกไหม เขาก็จะเอาภาษาพูดในชีวิตประจำวันเนี่ยเอาลงมาเขียนนะคะ นั่นคือแบบนี้เนาะ ต่อไปแบบที่สองลูก เขียนโดยใช้ภาษาที่ผ่านการกลั่นกรองมาแล้ว ก็คือเป็นภาษาเขียนที่ถูกต้องตามหลักไวยากรณ์เนาะ เขียนถูกทุกตัวนะคะ ไม่เขียนโดยเอาภาษาพูดเนี่ยมาเขียนนะ ถูกต้องตามพจนานุกรมตามระเบียบเลย อันนี้เนี่ยมักจะใช้งานที่เป็นทางการ เช่นการเขียนเรียงความหรือการย่อความนะคะ เอามาเขียนหนังสือตำราบทความสารคดีรายงานพวกนี้ค่ะ จะใช้ภาษาที่ ผ่านการตรวจสอบ ว่าถูกต้องมาหมดแล้วไม่ได้ใช้ภาษาพูดนะคะ อ่ะ การใช้ภาษาเขียนค่ะ จะสามารถแบ่งรูปแบบนะคะ เป็นสองลักษณะดังนี้ลูก หนึ่งค่ะ คือการเขียนอย่างไม่เป็นทางการ ซึ่งการเขียนอย่างไม่เป็นทางการเหมือนที่คุณครูบอกเมื่อกี้แหละ ก็คือเอาภาษาพูดอะค่ะ มาใช้ในการเขียนนะคะ ซึ่งมักจะเป็นการเขียนที่เอาไว้อ่านเอง หรือว่าเป็นเรื่อง เป็นการแต่งเรื่องขึ้นมานะคะ เนี่ย พวกนี้ นะคะ เป็นการแต่งขึ้นมาอย่างเงี้ย ต้องการอารมณ์ ความรู้สึกและอรรถรส ต้องการแบบสื่อสารความรู้สึกออกมาให้ชัด เราก็จะใช้ภาษาที่ไม่เป็นทางการอย่างนี้ กับสองค่ะ ภาษาเขียนที่เป็นทางการนะคะ จะเป็นภาษาเขียนที่มีแบบแผน มีหลักในการเขียน ก็คือแบบที่คุณครูบอกเมื่อกี้ ก็คือภาษาเขียนที่ ถูกต้องตามหลักไวยากรณ์ทุกประการนะคะ มักจะมี จุดประสงค์ในการเขียนก็คือเขียนเพื่อที่จะ ถ่ายทอดออกไป เนาะเขียนเพื่อที่จะให้เป็นสื่อในการให้ผู้อื่นเนี่ยเข้าใจออกมาด้วยนะคะอ่ะมาดูการเปรียบเทียบ ระหว่างภาษาพูดและภาษาเขียนนะคะนี่คือคือเปรียบเทียบเนาะ ถ้าเป็นภาษาพูดอะค่ะจะมุ่งสื่อสารด้วยความรวดเร็วที่คุณครูบอกเนาะมุ่งสื่อสารด้วยความรวดเร็ว ซึ่ง พอรวดเร็วเนี่ยมีการตัดคำนั้นตัดคำนี้ก็อาจจะทำให้ผู้รับสารเข้าใจผิดได้เช่น เนี่ยขอหอมหน่อย คำว่าหอมในนะที่เนี่ย มันจะหมายถึงแบบ พืชผักที่เป็นต้นหอมก็ได้หรือหอมที่เป็นกริยาการก็คือหอมแก้มก็ได้ อย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดว่า มันต้องดูบริบทเนาะณณตอนนั้นมันก็ต้องดูบริบทว่าเขากำลังทำอะไรอยู่เช่นอยู่ในครัวหันไปบอกเอ้ยขอหอมหน่อยคนก็ต้องเขาก็เข้าใจอยู่แล้วว่าเป็นต้นหอมอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งภาษาพูดมันกำกวมอะเนาะมันก็จะเข้าใจสื่อสารผิดได้ถ้าภาษาเขียนนะคะ จะมีเวลาในการพิจารณาภาษาที่ค่อนข้างเยอะฉะนั้นจึงมักจะไม่ค่อยสื่อสารพลาดนะคะ สองค่ะภาษาพูดเนี่ยมักไม่ประณีต แล้วก็ใช้กันใช้ภาษาระดับกันเองภาษาปากกึ่งทางการถ้าภาษาเขียนเนี่ยจะประณีตกว่านะคะ ภาษาพูดค่ะพูดด้วยคำไทยปนคำต่างประเทศก็ได้ นะคะหรือจะพูดปนภาษาถิ่นพูดอะไรก็ได้แต่ถ้าภาษาเขียนนะคะ ถ้าหากว่า จะใช้คำภาษาต่างประเทศในงานเขียนนั้น จะต้องมีการอธิบายความหมายของคำต่างประเทศนั้นไว้ด้วยนะคะมันก็จะอาจจะบรรยายไว้ข้างล่างนะคะไว้ข้างล่างก็ได้ เนาะแต่ถ้าภาษาพูดก็คือแบบ พูดปนๆกันไปได้เลยนะคะ สี่ค่ะภาษาพูดอะค่ะไม่สามารถใช้เป็นหลักฐานอ้างอิง ได้นอกจากว่าเราจะบันทึกเสียงหรือว่าบันทึกภาพแต่ถ้าภาษาเขียนอะสามารถที่จะเป็นหลักฐานอ้างอิงได้นะคะเพราะมันเป็นลายลักษณ์อักษรลูกห้าค่ะภาษาพูดค่ะเป็นการสื่อสารแบบ เฉพาะหน้าก็คือแบบณตอนนั้นๆนะคะ ผู้พูดเนี่ยมีเวลาคิด นะคะหรือว่ามีเวลาในการตอบคำถามเนี่ยน้อย ฉะนั้นเนี่ย ถ้าพลาดก็แก้ไขไม่ได้ มันเป็นลักษณะมันเป็นเรื่องของไหวพริบอะค่ะแต่ถ้าภาษาเขียนเนี่ยมีเวลาในการหาใช่ไหมมีเวลาในการหาข้อมูลหาคำตอบหาหลักฐานอ้างอิงนะคะเพื่อเพิ่มน้ำหนักนั้นๆนะคะ ต่อไปค่ะ ภาษาพูดค่ะเป็นภาษาที่แบบสื่อสารแบบประจันหน้ากันเนาะก็คือแบบคุยกันต่อหน้าหรือบางที่อาจจะผ่านการคุยทางโทรศัพท์ก็ได้นะฉะนั้นเนี่ยผู้ฟังเนี่ยถ้าถูกใจหรือไม่ถูกใจก็จะโต้ตอบกันได้ณตอนนั้นเลยนะคะ อ่าฉะนั้นเนี่ยถ้าจะทะเลาะก็คือรุนแรงได้เลยเพราะมันโต้ตอบกันได้เลยถ้าภาษาเขียนนะคะบางทีผู้รับสารอาจจะไม่ถูกใจอยู่ก็ได้แต่ว่ามันมีเวลาที่จะทำให้ใจเย็นลงได้ ความรุนแรงในการโต้ตอบกันก็ค่อนข้างน้อยลงเนาะ เจ็ดค่ะภาษาพูดเนี่ย มักจะมีการออกเสียงที่ผิดเพี้ยนทำให้ภาษา ที่เราสื่อสารเนี่ยผิดไปด้วยนะคะ หากพูดผิดก็เขียนผิดด้วยเหมือนกันเนาะเหมือนปัจจุบันอะคำไทยเรามันจะมีคำพ้องนะพ้องเสียงในค่อนข้างเยอะ พอเราพูดอย่างเงี้ยแล้วเราเอามาเขียนอย่างเงี้ยถ้าเราเขียนตามภาษาพูดบางทีเราก็จะเขียนผิดนะคะ ภาษาเขียนเนี่ยเป็นภาษาที่ชัดเจนนะเป็นภาษาที่ชัดเจนก็คือเขียนอย่างไรสื่อสารความหมายอย่างนั้นนะคะ เป็นอิทธิพลทางภาษาที่ค่อนข้างเยอะนะคะ ต่อไปค่ะมาดูข้อสังเกตในการใช้ภาษาพูดแล้วก็ภาษาเขียนนะคะหนึ่งค่ะ ภาษาพูดนะคะจะเป็นภาษาที่ไม่ได้ตกไม่ได้แบบยังไงไม่ได้ไม่ได้แต่งขึ้นมาเรียบเรียงขึ้นมาให้ให้เหมือนภาษาเขียนอ่าเหมือนภาษาพูดพูดว่าหล่อนหันควับมาทางเขาทันทีและส่งเสียงดังใส่เขาแต่พอเป็นภาษาเขียนนะคะมันก็เปลี่ยนได้เป็นหล่อนหันมาทางเขาทันทีและส่งเสียงดังใส่เขาคำเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนขึ้นมานะคะอ่ะสำนวนค่ะต่อไปสองเนาะสำนวนที่ใช้ในในภาษาพูดนะคะบางสำนวนตัดทิ้งได้ค่ะเมื่อเราเอามาใช้ในภาษาเขียนนะคะเช่นภาษาพูดบอกว่าห้ามหยิบอะไรต่อมิอะไรซึ่งอะไรต่อมิอะไรก็คือของนั่นแหละของทุกอย่างนั่นแหละนะออกไปจากห้องนี้พอเป็นภาษาเขียนนะคะเราตัดได้เราก็เขียนเป็นว่าห้ามหยิบอะไรออกไปจากห้องนี้นะคะสามค่ะคำหรือสำนวนที่พูดในภาษาพูดอะค่ะมักมีคำลงท้ายซึ่งคำเหล่านี้ไม่ปรากฏในภาษาเขียนนะคะไม่ปรากฏในภาษาเขียนเดินเข้าไปหน่อยสิไปเป็นเพื่อนหน่อยนะพรุ่งนี้อย่าลืมล่ะมันไม่ปรากฏในภาษาเขียนนะคะคำลงท้ายเหมือนที่คุณครูบอกคำลงท้ายคำขานรับนะคะสี่ค่ะภาษาพูดเนี่ยจะออกเสียงไม่ตรงกับรูปที่เขียนภาษาพูดเนี่ยออกเสียงไม่ตรงกับรูปที่เขียนอยู่แล้วนะคะเพราะว่าอ่าภาษาที่พูดเนี่ยมันเป็นภาษาพูดเพื่อที่จะแบบยังไงเวลาเราพูดอะมันจะมีน้ำเสียงมันจะมีเสียงหนักเสียงเบาเสียงสูงเสียงต่ำถูกปะแต่เวลาเขียนอะมันไม่ใช่นะเหมือนภาษาพูดอะเนี่ยเราพูดว่ายังไงแต่พอภาษาเขียนเราจะมาเขียนว่าอย่างไรอ่าใช่ไหมถ้าภาษาพูดยังไงมันจะออกเสียงสั้นนะคะออกเสียงสั้นนะคะแล้วก็มีเสียงสูงเสียงต่ำแต่พอเป็นภาษาเขียนมันจะออกเสียงยาวเนาะแล้วก็เป็นเสียงโทนเดียวนะคะนี่คือตัวอย่างเนาะอ่าสรรพนามค่ะคำสรรพนามเนี่ยเราก็ออกเสียงไม่ตรงรูปกันถ้าเป็นภาษาพูดเช่นผมเนี่ยผมพอเวลาที่เราพูดอะค่ะเราก็จะออกเสียงเป็นผมผมมันก็จะมีเสียงแบบสูงต่ำเนาะเหมือนคำว่าฉันเวลาออกเสียงเวลาเราพูดเราก็จะพูดเป็นฉันอ่าใช่ไหมคะเหมือนเหมือนเวลาเราเขียนเราเขียนคำว่าเขาแต่เวลาพูดเราจะพูดว่าเขาเนี่ยมันก็จะเขียนไม่ตรงกันนะคะประมาณนี้ ห้าค่ะ คำในภาษาพูดอะมักใช้สรรพนามตามหลังคำนามและใช้ร่วมกันแล้วก็ทำหน้าที่อย่างเดียวกันในประโยคนะคะ เช่น คุณครูเขาชอบรับประทานอาหาร รับประทานขนมไทย ซึ่งคำว่าเขาเนี่ย มันก็คือคุณครูนั่นแหละนะคะ มันก็หมายถึงคุณครูนั่นแหละ ถ้าเกิดว่าเป็นภาษาเขียนเขาก็จะไม่ใส่ละนะ ภาษาเขียนก็เขียนว่าคุณครูชอบรับประทานขนมไทยก็จบนะคะ อ่า มันในเนี้ย เนี่ยเห็นไหม มันจะแบบเหมือนเขาเรียกว่าอะไร ใช้คำซ้ำซ้อนนะคะ อ่ะ มาดูค่ะ ตัวอย่างการใช้ภาษา อ่ะ ถ้าเป็นภาษาพูด อาจารย์คะ หนูรู้สึกไม่สบายและปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้ สงสัยจะเป็นไข้หวัดใหญ่ หนูขออนุญาตหยุดเรียนสองวันนะคะ ถ้าเป็นภาษาเขียนนี่คือกรณีที่หนูโทรหาครู เนาะ เนี่ย โทรหาพูดอย่างนี้ได้ แต่ถ้าเขียนจดหมายลาป่วย ต้องใช้อันนี้ค่ะ กราบเรียนอาจารย์ที่เคารพ เห็นไหม เขาจะไม่ใช้คำว่าอาจารย์คะ เนาะ ดิฉัน ไม่ใช้คำว่าหนูนะคะ รู้สึกไม่สบาย มีอาการปวดศีรษะ ใช้คำว่าศีรษะแทนคำว่าหัวค่ะ ตัวร้อน มีไข้ ไม่ใช้คำว่าเป็นเนาะ ไม่ใช้คำว่ามีนะคะ แพทย์แจ้งว่าเป็นไข้หวัดใหญ่ เราจะมาใช้คำว่าสงสัย อย่างเงี้ยในภาษาเขียนเนี่ยไม่ work เนาะ เราก็ต้องเขียนว่าแพทย์แจ้งว่าเป็นไข้หวัดใหญ่ จึงขออนุญาตลาป่วยเป็นเวลาสองวัน ไม่จำเป็นต้องมีคำท้ายอย่างนี้ เห็นไหมคะ มันก็นี่คือความแตกต่างเนาะ อ่ะ มาดูอีกอันหนึ่งนะคะ ภาษาพูด เพื่อนผมหยิบหยิบหนังสือมากองให้ดูแล้วพูดว่า เอ็งลองดูสิ ถ้าเขียนแบบนี้ได้ เอามาให้กู แล้วเอาไปเล่มละ สี่พัน แค่ดูชื่อก็รู้ว่าเน่าสนิททั้งนั้น เช่น รักสุดหัวใจคุณนายตันหา วาสนาคนยาก มันคาบลูกคาบดอกไปทางโป๊ทั้งนั้น ผมทำไม่ได้ อ่ะ ถ้าเกิดว่าภาษาเขียนก็ต้องเปลี่ยนเป็น เพื่อนของผมหยิบหนังสือมากองให้ดูแล้วบอกว่า ถ้าผมเขียนตามแนวที่ตลาดต้องการ เห็นไหม มันเปลี่ยนคำเลยเนาะ คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัณหา กามารมณ์ ค่อนไปทางลามก จะให้ราคาเล่มละ สี่พัน แต่ผมไม่สามารถทำเช่นนั้นได้ นี่คือการแปลงภาษามา เห็นไหมคะ มันก็สื่อสื่อความหมายเหมือนกันนะคะ แต่อันเนี้ยคือเขายก ยกคำพูดเนี่ยมาเลยนะคะ เนี่ยยกคำพูดมาเลย แต่พอถึงอันเนี้ยไม่ต้องยกคำพูดมา ก็คือแปลงเป็นภาษาเขียนซะ ประมาณนี้ค่ะ โอเค สำหรับเรื่องภาษาพูดภาษาเขียน ความแตกต่างของภาษาพูดและภาษาเขียน การเลือกใช้ภาษาพูดและภาษาเขียนเนาะลูกเนาะ ก็ขอจบเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดมันเร็วไปจดไม่ทัน บันทึกไม่ทัน ย้อนกลับมาดูคลิปได้อีกทีนะคะ